เมื่อมาถึงเวลาเอางานจะเริ่มขึ้นแล้ววันที่นี่มาชิงรางวัลกันวะ
ครับ ครับผม
วันนี้เรามีรางวัลใหญ่ครับบริษัทคำพูดเหมือนจันทร์ขึ้นมาไง
โอ้โห
มายามพี่น้องทั้งผู้ใสพี่ละ
สุดยอดดี
มายามพี่น้องทั้งสีสมเด็จพี่ละ
สุดยอด
มายามพี่น้องทั้งหนองแม่ควงพี่ละมายามพี่น้องทั้งเราล่อพี่ละ
โอ้สุดยอด ครับเดี๋ยว
เมื่อนี้มีรางวัลใหญ่ครับ นะ
เห็นหนึ่งโคตรสมที่แหลกของเรามันอึ้งถือกินฝนที่สนอง
ไม่ยัง
มันคืออึ้ง
มึงอย่าอ่ำกูคักปานนั่นมึงเบิ่งคูหูกูเลย
เป็นยัง
อ้าวมาลูกสาวมาลูกมา ผู้เชิญรางวัลโอ้ย
ผู้เชิญรางวัล โอ้โห อุปาท
ผู้เชิญรางวัลมันควรจะไปแข่งขันรายการนางงามอึ่งไปจังสัน
เจ้าย่าว่า
ไม่ที่ดาช้าง
นี่นะ
เจ้าอย่าสมาว่าอย่าสมาอ่ำลูกสาวข่อย
เอ๊ะแต่ว่า อีนี่บ่ธรรมดาเด้
กลัวสิหาได้ผมธรรมดาได้นี่
ไปเอาอยู่ใช้พออุปาท
ปาดโธหาคูเผาอยู่ผู้เรารับรางรถไฟผู้เรานี่
อุปา
ได้ยัง
ท เดี๋ยว นางงามเชิญรางวัลแม่ไปแล้วมาไข่หำใหญ่เจ้า
ลูกสาวข่อย
อี นี่คนมีอนาคต
ฮะ
อนาคต
อุ้ย
อนาคตไกลมันบ่
บ่ตำรวจกับทหาร
บ่เบาหวานกับความดัน
ปาดโธ
สองอัน
ได้สองอย่างอ่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มเกมโชว์เลยนะครับวันนี้จะเป็นการบอกใบ้ทายคำการทายคำนี่ถ้าเห็นแล้วนี่ห้ามบอกคำตรงๆครับถือว่าฟาวให้เป็นใบ้คำเอาครับถ้าตอบไม่ได้ให้บอกว่าผ่าน
บอกไป นี่ โอเค
หรือจะเรียกตัวช่วยก็ได้
จ้า
อ่ะเริ่มเลยมาทำเปียงปงกันผู้ใดจะได้วันนี้นี่เล่นก้อนมาเลยไหม
ไป
ตอบชิงกันเป่าชิงชุบมา เป่าชิงชุบได้
เป่าบ่
เก่งแล้วกูถนัด
เป่า
อมขี่มาก เป่ายิงสุกบ่เป็นเป่าหน้าเขา โอ้
อย่าตีผู้เฒ่าอย่าตีผู้เฒ่า
เป่าจังสี่แหมเป่าจังสี่แหมเป่าจังสี่แหม
อ๋อ
เป่าชิงชุบ เอาชนะ
ไม่อยากจะสิชนะ
เอาไข่หามันสองแหม
เออแม่นความมัน
โอ้ย
ยับยับยับ
โอ้ยเขาเงินกระดาษกับกันไก่แห้งคน
เอาบอก
เจ้าน่ะแพ้เอาทีมชนะมา ใครจะเป็นคนใบ้คนแรกเชิญครับ
มามึงเอาดีๆนะ
ในเวลาที่จำกัดเพียงแค่30 วินาที
สาธุ ขอให้กูได้รางวัลกลับบ้านโคราชกูเด้อ
คำแรกเริ่มครับ
มึงว่ากูติดตอบได้บ่
ปึกเป็นตะปึก
ไม่ยังสู
เอาโกโซตอบอะไรครับ
อยากก็ได้
ไปมา เร็วๆเวลาจะหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
อย่างนี้สี่ขา
สี่ขา
สี่ขา
คนเล่นไพ่
คนเล่นไพ่แม่มันยังไง
เล่นจะได้สมองกูด้านหมดแล้วเนี่ย
บ่แม่นสี่ขาสี่ขา
สี่ขาเก้าอี้เก้าอี้
มันบ่แม่นเก้าอี้ เป็นฉัดเป็นฉัด
เป็นฉัด ขี้เกียจ อีแม่
ใหญ่กว่านั้น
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 กับแก กับแก
มันบ่เป็นกับแก
ไม่ยังอ่ะ
ดำดำมีสี่ขา
ดำดำมีสี่ขา
อ่า
อ๋อควาย
สัตว์
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ยังอีก
มึงบ้ากูเห็นหนัง
กูจะด่ามึงยังกับมึงว่าดำดำไง
หมดเวลา
โอ้ยเวลา
มึงบ้าใครอ่ะ
แม่มึงเลย
ที่มาได้ยังไงคำที่ถูกต้องก็คือคำนี้ครับ
โอ้ซ่านั่น
มึง
มึงก็บ่เฮ็ดจังสี่ให้กูน้ำแน่นี่ ปอบกินซีนมึง
ดำดำมีสี่ขา
เอาทีมต่อไปเรียนเชิญครับเอาทีมค่ายมาไปเนี่ย
ดำดำมีสี่ขาคนเล่นไพ่แล้วตอน โอ้ยบ้านข่อยเล่นแต่ละ10ขาพูด
ที่พ่อตายได้ดำนี่มึงไปไทย
อย่ามาเย้ยกูเด้อ
ไปไทย
อ่ะ ระวัง
เอาไปสิไทย จะเป็นผู้ตอบเอา
นั่งครับนั่งคนตอบนั่งครับ
เอาตอบ
นะ
ขอดู <laughs> ง่ายนิดเดียว ในอวัยวะของคนเป็นส่วนหนึ่งอวัยวะ
อะไรวะ ได้รถ
ได้รถง่ายๆดำดำ
ไปเลี้ยง ดำดำ
ยาวยาว
ยาวยาว
มีขน
เท้าแขน ดำดำยาวยาวขึ้นต้น
คือต้นด้วยคอควาย
คอควาย
ดำดำยาวยาวมีขน
โอ้ยมันจังไรหัวกล้าตอบ
ว่าจังไร
หัวหน้าบ่หักค่าโต
มึงอย่าปึกไหลนะ
นี่เบาได้บ่แล้วเนี่ยเบาได้เบาได้ยี่หลีติ
ดำยาวยาว
คอควายเป็นบ่
คอควาย
คอแขนเป็นบ่
เบาได้
กล้าตอบ
โอ้ย
เด็กน้อยกระเบิ้งแต่มันจังไร
มันหมดเวลา
โอ้ยอีปึก
ว้า สมน้ำหนัก
อยากให้ไฟใหม่เนาะเออดำดำดำยาวๆมีขนขึ้นต้นด้วยคอควายกะคุยทนเลย
มึงมาปึกขาแถว
เอาปืนแค่ไหนดำดำยาว
คำตอบอยู่ด้านหลังครับไม่ต้องเถียงกัน
อู้มีคอควาย
โน
แม่หยังนี่
คิว
สั่นคือเง่านี่
เงาเติบ
มีขนบ่นี่
มี
อีปึก
ผู้กอง
โอ้ยจะเป็น
อ้าว
ดีๆนะ
เออ
กูจะทำให้ชัดเจนเลย
เอออีนี่คือจีดอกสมองมันใส
ใส่หัวไป
อ่ะเกมเริ่มครับคำต่อไป
คำต่อไป เฮ้ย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 
อ่ะ
ง่ายง่าย
ง่ายว่ะ
เออ
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงแก ตัวน้อยๆเล็กๆเครื่องบิน
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เออนั่นแหละพอมึงตายน้ำ เนี่ย
นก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 
นกถูกแล้วนกถูกแล้วถูกแล้วนี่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 
นกน้อยผู้ใด พอน
โอ้ยความได้ มันถึงแล้วนี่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 
นกนกนกหี
โอ้ย บอกมึงได้มันบ่แมน
นกนก นกนก
หมดเวลา โอ้ยเนาะ มึงแหกตามึงนั่น
นก
นี่กูสิบอก
นก
เออนี่
แต่
เออ นี่
แต่
ซ้ำนี่มึงกับปึกนั่นน่ะ
หีตีบ
คือว่านกแต่แค่เดียวเหรอ
เอามาตามพอมึงติดเครื่องบิน
อ่ะทีมต่อไป
กูเอง
จะไปตอบไปสิไทย
มา
เอา
รับรอง
คำต่อไป
ขันกูบ่เก่งกูไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรอก
เอาดีๆนะ
พี่น้อง พร้อมแล้ว
เอาดี
เริ่ม
ๆเดี๋ยว ฟาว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 
ยัง
กรรมการแจ้ง ปิดไม้ยังครับ ฟาวฟาว
ฟ้าวยังเนาะ
เอากรรมการแจ้งปิดไม้ผู้ข่อยสิตอบถึง
มันดับไปสองตัวแล้ว
เอา
มึงจะเผาแล้วทั่วโลกมึงเนี่ย
เอาเรื่อง มีหู มีหู มีติง มีติงเป็นหีบ เป็นมีขนขึ้นต้นด้วยหอยหีบ ไป มีหูมีติงมีหีบมีขนแล้วก็มีหอยหีบ
โอ้ย มันหยาบโพด
ต่อมันบ่หยาบ
มันหยาบ
มีหูหอยหีบมีติงติง
หมดเวลา
ปึกมึงหนาคักสะดอกโอ้ย
ขึ้นต้นด้วยต่อเต่าเป็นปะ
หอยหีบ
หอหีบ
เออ
หอหีบ
มีหู
มีติงมีหูว่าย
มีหีม
เอ้ย
มึงเขาขึ้นมาหยาง
โอ้ยกอันเดียวละ
อันไหนอันไหน
โอ้ยกู
เอาดูคำตอบครับ
ดู จางลีจางไร คือพ่อจะได้เจ้าของมากกว่าผี
เป็นคือกันเหมือนว่าผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยเขามีโอกาสอยู่
เนี่ย
อ่ะทีมต่อไปเชิญครับ
ฝึกไรแต่ตอบก็ถือจะ
ไปมึงไป
กูแก้ตัวเลย
โอ้ยมึงอยากแก้ต่อแต่พอแก้ก็เป็นตะเบิงอยู่
กูย่านมันผ่านกูเอง มึงเฮ็ดดีๆนะ
เออเอา
มึงเฮ็ดดี
เกม เริ่มครับ
ๆเอา ไปไทยทำไม ฮะยังก็ อ่า ชะนีชะนี
ว้า แค่แหลมแหม
อ่าคิงคองคิงคอง คิงคอง
แหลมหมดเวลา
โอ้ยมึงปึกแค่มึงมาที่แต่ยังชิงข้องนะมา
กูหูตั้งแต่อันแรกแล้วแต่กูบอกกล้าว่า
ว่าโลด
ไปยัง
มันสิเตะปากกู กูเลยว่าจะชะนีกับคิงคอง
ไอ้ก็บอกว่าไก่ตี
กูเซ็งไปแห้งแล้ว กูเซ็งแล้วไปใส่ก็ไม่แต่ลิงแต่ลิง นี่แหละกูหนีจากเสียงอีสานมากอะย้อนลิงเนี่ย
เออก็บอกว่ากันเดินไหนเล่าไม่เนี่ยเนาะ
ก็เลยมาถืออีกท่าน
เอิดหน้าไม่เอิดหน้าไม่
เออ
เอิ้นไม่เนี่ย
อุ้ยไก่ตี
โอ้ยไก่ตีกับบ่คือดอก
คือหยัง
อุ้ยมันคือง้อบามันหน่อยแต่เนาะ
เอา
เบิ่งไก่
ยังไม่ยังทั้งนี้ประเทศนี้เอาทีมต่อไปเอาเลยเรียนเชิญครับ
ไป
เอาให้มันได้
พีก
ว่าแล้วง่ายทีเดียว
พีกอย่ามาผึกอยู่นี่
ฮะ ที่อสม
เกมเริ่มครับ
ชิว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  หัว ง่าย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 
ว้าย
เป็นอวัยวะของคนเรา
อะไรยังไงอีกแล้ว
ถือ ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
ต่อเต้าอีกแล้ว
อยู่ในหว่างขา ต่อเต่า มีรู <laughs> มีงิมอยู่สองงิม
ต่อเต่ามีรูมีขนบ่
มีขนด้วย
โอ้ยอันเดียวอันเดียวอันเดียว
มันบ่แม่น
มีขน มันแหล่ๆบ่
แหล่ๆอยู่
มันเป็นนอๆบ่โอ้ยอันเดียวอันเดียว
หมดเวลา
ไม่กูจะดูว่าแต่มันคือจีไปรอง
แต่มึงมา นี่ห้านี่เนาะ
มันจะให้ไหนว่า
คำตอบอยู่หน้าหลังคุณครับ
ตูด
โอ้
เอาทีมต่อไปครับ
นั่น
เกมเริ่มครับ
ตื่นเต้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันสิเบิดเวลา คันว่าได้กันหนีสูหนี
ถูกต้องครับ
อีหยังวะ
เอาคือสิกินไง
เอากูชนะเฉยอ่ะ
กูว่ามันแกล้งเขาดิ
เกมเดินต่อครับคำที่ตอบได้เหรอเกมเดินต่อ
โอ้ทุกทายโอ้ไม่ขับปากกู
คำต่อไปเริ่มครับ
ดีดี
ให้ใบนะครับให้ใบ
เฮ้ยไปกูเนี่ย เร็วๆมันจะไปเวลา โอ้ย พอสอง
ฮะ
เอาผ่านก่อนถ้าผ่าน
ถูกต้องครับ
เอามันเป็นวันนี้อย่างของกูนี่
เอา
นี่ว่าขาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าผู้คุณว่า
ไป
ชนะเนาะ
ทีมชนะได้แก่ทีมของยายแหลมและยายคำนวณ
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวจะฟ้อนหายากมึงกี่
ยัง
เฮ้ยภาษาตอบว่าหนีกับพันนี่คือสิได้เหรอ บ้าบ้าบ้าเฝ้า
อะไร
แล้วตอบมาจากไหน
ฮะ
อ๋อ
แล้วตอบมาจากไหน
เอาตอบว่าหนี
อะไรอีกมัน
เอากับพานมันก็ถือไปได้สนะ เขาไม่ได้ใบได้หรอเอาเชิญรางวัลปลอบใจสำหรับทีมที่แพ้วันนี้นะครับเทียบหลังคายเด้อเอาเป็นรางวัลเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ของท่านบุญ
ที่หนึ่งของเราที่หนึ่ง
ไปยังดี
เออ
มอบให้เขาเลย
รับแบบมอดมอดมอดโอ้ ไฟใหม่บอกเขาแล้ว
ไม่ยังไม่ยัง
มอด
นะ
มอด
มึงเอิ้น
มอดไฟนั่นแหละมอดไฟ
กูว่ามันเอิ้นกู
ว่าจะมันปึกไต่มาเนาะซ้ำสิมอดไฟเกิดมอดว่าเผ็ดไต่มันเลย
เอามึงสิเงี้ยวใส่ดิมาดิ
อ่ะสำหรับรางวัลผู้ที่ชนะเลิศได้แก่พัดลมเครื่องใหญ่ๆหนึ่งเครื่อง มา
โอ้ย
ดีใจสำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะครับ
เอาจังสิซะกูขอเอาอันหมอหนึ่งซะไป
เอา
บ่ได้เรียกว่าสิได้ลูกดูสิแม่ตุ่มน้อง
เออ
มึงมารับเอา
น้องว่า
เอาไปสอบเอาเด้อ
พวกนั้นเขาบ่มีแนวใด
นะ
พวกนั้นบ่มีแนวใด
ว่ามีอะไรจะไหน
ให้เป็นรางวัลสดด้วย
นี่นี่
ว่าเขาได้แล้ว
ว่า ตัวไปคือตัวจะไปต้มน้อง
คือบ่เอา
เป็นรางวัลจากปลอบใจจากบริษัทคำคุณขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้แข่งขันอีกทั้งสองทีมด้วยนะครับ